แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดในรอบที่ สาม แต่ชาว ยู ทู ที ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน ช่วยให้พวกเขาสามารถประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ในทันที กิจกรรมที่ หนึ่ง รุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน กิจกรรมที่ สอง รวมพลังวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดการระบาดโควิด
พวกเราชาว ยู ทู ที นะคะ ก็ขอเชิญพี่น้องทุกคนมาฉีดวัคซีนกันลุยๆ
โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิดมีคุณภาพ และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย
ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก ทุกวันนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน นอกจากนั้นยังเป็นการแสร้งภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเราด้วยค่ะ
เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะพี่ๆน้องๆ จึงอยากชวนพี่ๆน้องๆ มารวมกันสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง โดยการฉีดวัคซีนโควิดกันเยอะๆนะคะ